กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่
This
Channel The Moof ครับและนี่คือการรีวิวเกม Batman Arkham Knight ครับผม
is how it happened. This is how the Batman died.
เอาล่ะหลังจากที่ไม่ได้รีวิวเกมเลยมากว่า สาม สัปดาห์เต็มๆ วิดีโอนี้ผมเลือกหยิบเกม Batman Arkham Knight มารีวิวให้กับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้ได้รับ ชมกันครับ
Nine months ago, Joker was cremated.
หลังจากที่เกมได้วางจำหน่าย
I pressed the button and burnt the evil bastard myself.
มากว่า สิบเดือน ซึ่งผมเองได้เล่น BATMAN ซีรีส์นี้มาตั้งแต่ภาค Arkham Asylum และ Arkham City ครับ
And then we waited.
แต่ใน ส่วนของ Arkham Origins นั้นผมยังไม่ได้
Gotham braced itself for the inevitable power struggle.
เล่นนะครับ แต่จากการที่ได้เล่น ภาคนี้ก็ได้เห็นการพัฒนาของเกมนี้ไป
But it didn't come. Crime actually fell.
อย่างมากเลยนะครับ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลาเชิญ
Deep down, I knew war was coming.
คุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ
I was just waiting for someone to pull the trigger.
เรื่องราวของ Arkham Knight จะเป็นภาคต่อมาจาก Arkham City นะครับ หลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายภายในเมือง Arkham ได้จบลงพร้อมกับการจากไปของโจ๊กเกอร์ ความสงบสุขได้เกิดขึ้นกับประชาชนชาวก็อตแธมมากว่า เก้า เดือน คุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้อย่าเพิ่งงงนะครับ ไหนจะเมือง Arkham ไหนจะเมืองก็อตแธมสับสนไปหมดใช่ไหมครับ อธิบายแบบนี้ครับว่า Arkham City นั้นเดิมทีเริ่มต้นจากการที่โจ๊กเกอร์ยึด Arkham Asylum หรือว่าโรงพยาบาลผู้ป่วยทางจิตได้นั่นแหละครับ ทีนี้ปัญหาเรื่องของอาชญากรที่มีเหลือล้นเกินกว่าจะรับไหว
No problem. Oh, thanks, honey.
นายกเทศมนตรีควินซี่ชาร์ปจึงได้ก่อกำแพงขึ้นมานะครับ
So,
ล้อมรอบส่วนของเมืองก็อตแธมทางทิศเหนือ
what'll it be? The usual?
และตั้งชื่อให้ใหม่ว่า Arkham City
Chicken salad with no
ซึ่งเป็นเมืองที่เอาไว้ขังเหล่าอาชญากรเอาไว้นั่นเองครับ เอาล่ะกลับมาที่เนื้อเรื่องในภาคนี้กันต่อครับ Arkham City หรือจะพูดว่าก็อตแธมก็ได้นั้นสงบสุขอยู่ได้
Whatever you say, officer.
กว่าเก้าเดือน
Oh, and if you want some more coffee, just shout.
การโจมตีระลอกใหม่ก็ได้เกิดขึ้น และวายร้ายครั้งนี้นำโดยสแกร์โคร เขาไม่เพียงแค่ต้องการยึดเมืองก็อตแธมเท่านั้น แต่เพื่อสังหาร BATMAN ด้วยครับ โดยสแกร์โครได้ใช้สารพิษอาวุธประจำตัวของเขาโจมตีร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง ผู้คนภายในร้านเมื่อได้รับสารพิษต่างเห็นภาพหลอนและเริ่มฆ่าฟันกันเอง เหตุการณ์นี้เป็นข่าวใหญ่ของเมือง และการปรากฏตัวต่อหน้าชาวเมืองเพื่อประกาศว่าครั้งนี้เป็นเพียงแค่การจุดพลุสัญญาณการโจมตีเท่านั้น เพราะพรุ่งนี้จะเป็นการโจมตีด้วยสารพิษดังกล่าวแก่คนทั้งเมืองกอตแธม และเมื่อข้อความนี้ของสแกร์โครได้กระจายออกไป ความโกลาหลจึงได้กำเนิดขึ้น ชาวเมืองกว่า หกจุดสาม ล้านคนอพยพหนีตายไปกันหมด เหลือไว้เพียงเหล่าวายร้ายที่ชื่นชอบสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้ว กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงแค่หยิบมือเท่านั้น
Scarecrow's threat worked. Yesterday, there were six point three million people in Gotham City. Today, not so many.
The only people left on the streets are the sort that enjoy the chaos.
Gotham's finest.
Scum. Criminals. And worse. Not enough good people left to stop them. It took just twenty-four hours for us to lose control of the city. Tonight, Gotham's relying on one man to save us all.
และเมื่อนั้นอัศวินรัตติกาลก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อกอบกู้สถานการณ์ครั้งนี้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามีศัตรูคนใหม่ที่พร้อมจะห้ำหั่น และที่สำคัญทั้งสองดูเหมือนจะเคยพบกันมาก่อน ศัตรูผู้นั้นเรียกตนเองว่า Arkham Knight และนี่คือการเริ่มต้นของภาคสุดท้ายในเกม series BATMAN ในการพัฒนาของบริษัท Rocksteady ครับ มาว่ากันในส่วนของ gameplay กันบ้างครับ BATMAN ภาคนี้ยังมี gameplay ในรูปแบบเดิมคือเป็นเกมแอคชั่นในมุมมองบุคคลที่ สาม ในรูปแบบของ Open World และเมื่อพูดถึงระบบการต่อสู้ระยะประชิดของภาคนี้สำหรับผมแล้วถือว่าสมบูรณ์แบบและลงตัวที่สุด สนุกที่สุดตั้งแต่เคยเล่นเกมแนวนี้มาเลยก็ว่าได้ครับ มันทั้งสมจริงและลื่นไหลไปหมด การผสมผสานทั้งการต่อยเตะ การใช้ gadget ศัตรูที่หลากหลายพร้อมทั้งวิธีการเอาชนะที่แตกต่างกัน รวมทั้งภาคนี้ได้ใส่ระบบ Dual Team Takedown หรือก็คือการ combo กันระหว่างคู่หูของ BATMAN ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าทุกอย่างมันดู smooth ไปหมด คือดีอะดีมากๆครับ
And in the panic, take down all three before they know what's hit them.
You want to make it a competition?
You're gonna die, freak. I'm gonna hurt you. You're too easy. This thing's gonna make
Let's take him down.
Let's kill us a bat.
Oh, this'll be too easy. Smash him!
นอกจากระบบต่อสู้ที่ดีขึ้นมาก ระบบการ สืบสวนสอบสวนหาเบาะแสต่างๆก็พัฒนาขึ้นอย่างมากเช่นกัน
Deformity on the left ear. Looks like a result of mining.
ที่สำคัญคือเกมไม่ได้จับมือเราเล่น คือไม่ ได้บอกเราหมดครับ
Torn cleanly off the hinges.
ผู้เล่นจะต้อง คิดต้องหาทางไขปริศนามากพอสมควรเลย
Door must have been open before the crash.
รวมทั้ง quest ย่อยต่างๆที่ใส่เข้ามาก็มีความน่าสนใจ ทำให้เรานั้นอยากทำครับ ปริศนาของริดเลอร์ก็ยังใส่เข้ามาเหมือนเดิมด้วย ที่สำคัญมันไม่ได้ใส่แบบส่งๆ แต่การไขปริศนาริดเลอร์ยังมีส่วนต่อการดำเนินเนื้อเรื่องอีกด้วยครับ และที่เป็นไฮไลท์ของภาคนี้เลยก็คือ Batmobile ครับ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เล่นผมบอกเลยครับว่า Batmobile ไม่ได้ใช้ขับแล้วก็โจมตีเพียงเท่านั้น แต่ผู้พัฒนาเกมได้ใส่รายละเอียดฟังก์ชันเข้าไป ทำให้ Batmobile เหมือนเสมือนคู่หูอีกคนของ BATMAN เลยก็ว่าได้ครับ ผมยกตัวอย่างสถานการณ์ที่ BATMAN ถูกล้อมเอาไว้ และกำลังเข้าตาจน คุณสามารถควบคุม Batmobile ระยะไกลเพื่อโจมตีศัตรูจากด้านหลัง หรือในช่วงสถานการณ์ที่มีการไล่ล่ากันบนท้องถนน คุณสามารถโจมตีเพื่อขัดขวางการหลบหนีของศัตรู หรือแม้กระทั่ง Detective Mode ที่ Batmobile สามารถตามรอยรถของศัตรูไปได้ด้วยครับ ในส่วนของ gadget อุปกรณ์ไฮเทคของ BATMAN ก็ยังมีให้ผู้เล่น ได้
I need to use both antennas to identify the micro and radio wave frequencies across Gotham.
ใช้เหมือนเดิม รวมทั้งระบบ skill การอัพเลเวลก็ทำออกมาได้ ดีขึ้นกว่าภาคก่อนๆ มีแบ่งเป็นหมวด
If I can find both frequencies at the same location,
หมู่และระบบ tutorial ที่ทำออกมาให้ผู้เล่น นั้นเข้าใจได้ไม่
I'll know where Scarecrow is manufacturing.
ยากครับ ในส่วนกราฟิกผมเล่นใน
Jim, I traced the fear toxin A's chemical.
pc ก็ทำออกมาได้สวยงาม บรรยากาศภายในเมืองรายละเอียดโดยรวมถือว่าดีเลยครับ
That's where we'll find Scarecrow.
ที่สำคัญคือถึงแม้จะเป็น Open World แต่ก็แทบไม่เห็นบั๊กหรือว่า glitch ของภาพให้เห็นเลย
Crane must have bought them off.
และถ้าจะให้คะแนนเกมนี้นะครับ ผมขอให้ที่ เก้าจุดห้า คะแนนครับ สำหรับผมแล้ว Rocksteady ปิดฉาก BATMAN ภาคนี้ได้ถูกใจแล้วก็ประทับใจผมมากๆ โดยเฉพาะระบบการต่อสู้ที่ผมชอบที่สุดของเกมนี้เลย Batmobile ที่ทรงพลังฉากไล่ล่าที่สนุกและตื่นเต้นมากๆ รวมทั้งเนื้อเรื่องที่ตื่นเต้นน่าติดตามตั้งแต่เริ่มเกมจนวางจอยไม่ลงจริงๆครับ แต่ข้อเสียของเกมนี้ในมุมมองของผมก็คือถ้าคุณจะเล่นที่ความละเอียดสูงสุด pc ของคุณจะต้องแรงพอสมควรเลยครับ ขนาดผมใช้ เก้าแปดศูนย์ Ti ก็ยังมีกระตุกให้เห็นอยู่เลย แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพราะว่าผมอัดไปด้วยหรือเปล่านะ เอาล่ะแต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมที่เล่นใน pc
และยังไม่ได้เล่นเกมนี้ ตอนนี้ราคาใน Steam เหลือเพียงแค่ ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าคุ้มสุดๆครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบเกมแนวนี้แล้วก็แนะนำเลยครับ สนุกมากๆแน่นอน แต่ก็อย่าลืมนะครับ เนื้อหาทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น คุณผู้ชมลองดูรีวิวจากที่อื่นประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ และไม่ต้องห่วงว่าผมจะอวยเพราะมีสปอนเซอร์นะครับ เพราะเกมที่ผมรีวิวมาทั้งหมดผมซื้อเอง เล่นเองแล้วก็รีวิวเองครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ